เกิดเป๋นแม่ญิงมันสุขใจ๋ยิ่งเหนือกว่าสิ่งใด จะไปตังใดป้อจายก็ผ่อก็แล ลักเล็งตั๋วเก่า เฮาก็งามนักแก่ ใจ๋ไหนฮักข้าเจ้าแต๊ ขอหื้อแน่แต่ต้องมีเงิน มาตั๋วบ่ได้บ่มีความหมายกับเฮา ใจ๋ใดละตี้ฮักข้าเจ้า ขอในกระเป๋ามีเงินหลายๆ จะดูตั้งเก่งและจะดูตั้งกิ๋นใจ๊อย่างสบาย ฮั่งฉันอย่างนางสาวไทย ถ้าใผสนใจ๋และโปรดรีบมาจอง ความสูงเต้านี้ วัดปอดี 167 หน้าอกของเจ้าสำเร็จ ถ้าวัดเสร็จมี 32 เอวมี 20 กว่า ใผฮักข้าข้าใจ๋มาจอง สะโพกของน้อง 36 ปอดี ข้าใจ๋ ข้าใจ๋ ถ้าใผสนใจ๋โปรดรีบมาจอง แล้ววางเงินทอง ข้าเจ้าใค่เป๋นคุณนายเต็มที ไปฮันนีมูนตี้เมืองญี่ปุ่นมันท่าจะดี ฮักน้องไม่ต้องวอรี่ เชฟก็ดีกว่าสาวคนใด แต่ละเล็บแต๊บสว่า